เจนนี่ BLACKPINK หยุดคอนเสิร์ตกลางคันเนื่องจากปัญหาสุขภาพแฟนคลับร่วมส่งกำลังใจ แฟนคลับอดเป็นห่วงไม่ได้หลังเจนนี่ BLACKPINK เดินลงจากเวทีหยุดการแสดงของตนเองกลางคัน เนื่องจากปัญหาสุขภาพพักผ่อนไม่เพียงพอ จึงไม่สามารถทำการแสดงต่อให้จบได้ ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน หกสิบหก ที่ผ่านมาระหว่างการแสดงคอนเสิร์ตวันที่สองของ BLACKPINK Born Pink ที่เมลเบิร์นประเทศออสเตรเลีย ขณะที่กำลังทำการแสดงหลังจบท่อนร้องของเธออยู่ๆเจนนี่ ก็เดินลงเวทีไปซึ่งหากสังเกตดีๆ เจนนี่ดูอ่อนเพลียตั้งแต่ก่อนขึ้นคอนเสิร์ต ที่แขนก็มีพลาสเตอร์ที่ให้น้ำเกลือติดอยู่ และในรอบ sound check เจนนี่ก็ไม่ได้เข้าร่วม โดยโรเซ่เป็นคนอธิบายว่าเจนนี่รู้สึกไม่ค่อยสบายและขอพักผ่อนเพื่อเก็บพลังเอาไว้โชว์ในคอนเสิร์ตจริง ซึ่งการแสดงในครั้งนี้สามสาวที่เหลือก็ทำการแสดงต่อจนจบ หลังจากจบคอนเสิร์ตต้นสังกัด วาย จี ก็ได้ออกมาแถลงถึงปัญหาสุขภาพของเจนนี่ว่า ขออภัยที่เจนนี่ไม่สามารถแสดงต่อจนจบคอนเสิร์ตได้เนื่องจากปัญหาด้านสุขภาพ เจนนี่ มีความตั้งใจที่จะแสดงคอนเสิร์ตจนจบ แต่หลังจากได้รับคำแนะนำจากแพทย์ที่หลังเวทีแล้ว ทีมงานเลือกที่จะให้เจนนี่พักผ่อนเพื่อดูแลสุขภาพอย่างเต็มที่จะดีที่สุด เจนนี่บอกกับแฟนๆ ของเธอว่าเธอเสียใจที่ไม่สามารถอยู่กับพวกเขาจนจบได้ และจะพยายามกลับมาแข็งแรงไวๆเหมือนเดิม แฟนๆ ทั่วโลกร่วมส่งกำลังให้กับเจนนี่ให้เธอรักษาสุขภาพต่างก็บอกว่าดีแล้วที่เธอหยุดทำการแสดง ไม่อย่างนั้นเธออาจจะได้รับบาดเจ็บร้ายแรงก็เป็นได้ แอดก็ขอส่งกำลังใจให้สาวเจนนี่หายไวๆ กลับมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสดใสเหมือนเดิมนะ